สวัสดีครับ Thangmohz ครับผม วันนี้ มาแรง 150 หลา ลำ 12 นิ้ว CZ 455 นะครับ จากที่เราทำ demo ให้ดูไปแล้วเนาะ ในเทป ที่แล้วนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันที่ลมนิ่งนะจ๊ะ ค่อนข้างมีลมเลยนะครับ เดี๋ยว ผมเอา Side Shot ที่จริงกับผมไม่ชอบยิง side shot นะครับ เหมือนที่ผมบอก มันค่อนข้างรบกวนการยิงการ aim นิดหน่อยเพียงแต่ว่า เราอยากให้ ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่หมุนยังไงวะเนี่ย หมุนสุดแล้ว อยากให้ได้เห็นนะครับ ด้วยกันว่า aim ยังไง เข้าเป้าแบบไหน วิลสันอยู่นู่นนะครับ150มันก็ไม่ใช่150แบบ150เลยหรอกผมส่วนใหญ่150ผมจะบวกไป152 153นะครับ153หลาผมใช้หน่วยเป็นหลานะ ใครจะถนัดใช้หน่วยเป็นเมตรก็ไปคำนวณดูหลาหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะกี่เซนกี่เซนอะไรก็ว่าไปนะครับ ในส่วนของ จุด hold over นะครับเดี๋ยวผมให้ดูจุด hold over ก่อน150หลานะครับ ประมาณ 4.5 มิลประมาณ 5 มิลแหละอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่า บางทีผมก็จะเก็บข้อมูลเป็นโคบอนะครับเพราะว่าแล้วแต่ลักษณะการใช้งานของแต่ละคนบางคนเขายิง เป้าเพื่อการแข่งขัน ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ จะเก็บข้อมูลแบบเชิง Truck Gun Hunting จะเก็บข้อมูลแบบโคบอนะครับปกติผมจะยิงแค่3นัดแต่นี้ผมยิง5นัดเดี๋ยวผมขออนุญาต เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับปืนก็ไม่มีอะไรครับ อุปกรณ์ที่ผมบอกก็มันก็มี Vecter Optic นะครับ รางเป็นของ MDT นะครับ 20 MOA เนาะ ลำกล้องตัด ปืนมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับตัวนี้กระสุนที่ใช้ก็เป็น ELEY เขียวทั่วๆไปครับไม่มีอะไร ท้ายก็ทำเองอันนี้เป็น integrate ของพิเศษ custom นะครับส่งมาให้เป็นข้อมูลผมข้อมูลผมทิ้งไว้ในวิดีโอหลายๆตัวแล้วแหละแต่วันนี้ยิง ขี้เกียจพูดเยอะครับเหนื่อยเหนื่อยไม่รู้ทรงผมเป็นไงนะนี่ เพราะว่าเทปที่แล้วนี่ทรงผมถุยมากนะครับเดี๋ยวผมตั้งอุปกรณ์ก่อน จากโดบเป็น 4.5 นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ 5 มิลในกล้อง นะครับ5 มิลในการ hold over เนาะปืน zero ที่ 25 หลา ขาซ้ายผมนี่ก็ กระหลัวกระหลัวนะครับ เป็นขาทรายของพวกกลุ่มบีบีกันนะครับ ตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยก่อน ข้อมูลปืนที่จริงผมทำไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ออกอากาศนานนานนะครับ ก็เลยอ่ะ เอามาเคาะสนิมให้หน่อย ตัวรางตัว scope ตอนที่ติดตั้งนี่ก็อย่าลืม line up เป็น bubble level หรืออะไรนะครับ
See the
อย่างที่ผมทำนี่ก็แบบง่ายๆ ดิบๆป่าเถื่อนสำหรับคนสมองน้อยๆ อย่างผมที่จะคิดหาวิธีทำได้นะครับ
clamp
ปกติเขาจะมีตัว clamp
couple things.
bubble level ข้างหน้าตัว ของมืออาชีพนะครับ แต่ผม
Lower to the scope.
เน้นง่ายเขาว่านะครับ เท่าที่อุปกรณ์ที่มีนะฮะ มา ยิงกันเลยไหม นะครับ150หลา สำหรับ ลำ12 นิ้วตัวนี้ ข้อมูลปืนไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ ปืนผมไม่เคยล้างนะครับ ไม่เคยล้างลำกล้อง กระสุนตลาดปืนนี่ไม่ได้ราคาแพงกล้องก็ไม่ได้ราคาแพงนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ย คือผมเน้นง่าย ดิบเถื่อนที่ไหนก็ทำได้นะครับ แล้วก็นี่ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์นะครับ ในการยิงระยะนี้ คือทุกคนยิงได้หมดจุด22ยิงได้หมดแม้แต่สภาพ condition ที่มีลม โหดๆอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับ กลุ่มที่คาดหวังก็น่าจะไม่เกิน3นิ้ว เอาง่ายๆคือขวดยาคูโดน ก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับ shotgun น้อยๆแล้วนะครับ เรื่องการ grip ปืนก็ตามสูตร ที่เราใครถนัด grip แบบไหนของผมนี่จะ ดันไปข้างหน้าแล้วก็บีบข้างหลังนิดหนึ่งนะครับ ปืนแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะทำความเข้าใจกับเขาด้วยนะครับ ผมจะยิงข้างล่างก่อนนะครับ ตรงสะดือน้องวิลสันนะครับ ดูดิว่าจะออกมาแบบไหน โคบอครับนัดแรกดูสิ5 1 2 3 4 5 5 มิลครับผม จะยังไม่เผื่อลมนะครับผม คิดว่าน่าจะเห็นใน scope cam นะ โอ้ไป 4.5 ตามครับ ยิงเหมือนเดิม เล็งเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเพื่อดูกลุ่มกระสุนนะครับ ผมจะยังไม่โฮเวอร์ลมนะ ดูกลุ่มกระสุนก่อนนะครับ ยิงดูกลุ่มกระสุนกับ ยิงเพื่อทำกลุ่มกระสุนคนละเรื่องนะ กลุ่มดีนะครับ ผม tap record ไหม tap ครับผม หอมกลิ่นดินปืนยังไง <laughs> นัดที่3ครับ ลมเปลี่ยนทิศแล้วนะ ตะกี้ตอนไปตั้งเป้านะลมไปอีกทางหนึ่ง ยิงไปก็ลมอีกทางหนึ่ง โอ้เข้ากลุ่มเดียวกันเลยนั่นน่ะ นัดที่4ครับ นี่ปืนตัดลำนะตัดกันเองด้วยนะทำง่ายๆทำที่ไหนก็ได้แบบนี้ นัดที่4นี่ผมก็จะยิงผ่าลมไปเลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน ลมแค่นี้มันเอาอยู่ฮะ กลุ่มเดียวกันเลยอะ4 นัดแล้วเหรอ อันนี้นัดที่5เนาะใช่ไหม โอเค <laughs> มัวแต่โม้ครับ ลมมันผ่าลมดีมากนะมันสู้ลมได้ดีกว่า ปืนอัดลมนะครับปืนอัดลมนี่เครียดแล้วถ้าลมแบบนี้ โอ้ ผมดีครับ ผมว่า ไม่กระจอกนั่นน่ะ แล้วอันเนี้ยนัดที่ผม ปล่อยไปเนี่ย ลมนะครับผมรู้ว่ามันลมผมก็ยังปล่อยอยู่ เดี๋ยวเรา เอาไงดี ผมว่ากลุ่มนั้นไม่เกิน2 นิ้วหรอก นะครับ เดี๋ยวขึ้นชุดที่2เลยมา กลุ่มดีนะกลุ่มดีผมว่า ให้ดูกันต่อ อันนี้ผมก็ไม่ได้พักลำเนาะ กระสุนออกขวา นะ ชุดที่2ก็ จะเลื่อนไป ตรงลิ้นปี่นะครับ เป้ากลางนะครับเพื่อแยกชุดให้ชัดเจนนะฮะ เอา 4.5 เอมนะครับ เพราะที่มันตกไปตะกี้เราเอา 5 เอมแต่ว่ามันขึ้นไป 4.5 นะครับเหมือนที่เราโดบ ยัง ไม่ต้องโฮวินนะครับ วินแฟลกนี้กลับมาฝั่งหนึ่งนะครับ ศูนย์ยังออกขวานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอา ปรับวินเดจตามนะครับยังเล็งเหมือนเดิมอยู่นะฮะ หอมดินจังเลย แท็บไปก่อนไหมเนี่ยแท็บอยู่นะ นัดที่3ครับ ปืนตัวนี้ยิงง่ายยิงง่ายกว่าอีจิวจี้เยอะ ที่เดิมเลยอะ อีกนัดหนึ่งครับ จะได้หายสงสัยฮะ เป็นไงหรอ อันนี้ปืน Zero ที่25 หลานะครับ กลุ่มเนี่ย เหลือๆนะผมว่า150 หลายิงแบบ ไม่ได้เกรงอะไรนะครับ ปืนสนิมสนิมของเราเนี่ย <laughs> ที่จริง น่าจะพอแล้วนะตัวเนี้ยเนาะ หรือว่าเดี๋ยว เอา ให้ดูอีกชุดหนึ่งแล้วกันเนาะ จะได้หายสงสัยนะครับ150 หลา โอ้ที่จริงมันจบแล้วแหละทดสอบแค่นี้นะ <laughs> นี่มาดูชุดที่3ของวันนะครับ ลมก็ไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะฮะ นี่ก็ยิงหัวแล้วครับยิงเป้าตรงหัววิลสัน ปืนก็ไม่ได้พักลำนะครับแค่บรรจุกระสุนแล้วก็ย้ายมุมกล้องเลยนะครับ เอาโฮเวอร์เป็น 4.5 เหมือนเดิมนะครับ ที่จริง มันจบแล้วขนาดเนี้ยก็ถือว่า แสดงให้เห็นว่าเรายังไว้ใจ.22 ขนาด น้ำหนัก 40 เกรนกับ Standard Velocity ในระยะนี้ได้ หรือเปล่านะครับ กล้องกำลังขยายที่ท่านเห็นนี่ก็คือ 16 เท่านะ 16 เท่ายังเหลือขอบเส้นเล็งไว้ให้ลดกำลังขยายอีกเยอะแยะเลย มา เอาแล้ว ทำไมนั้นนี่ขึ้นสูงวะ อาจจะกล้องเคลื่อนมั้งเพราะว่า ตะกี้ผมก็ตามปืนกระแทกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ากลุ่มมันยังเกาะอยู่เหมือนเดิม ก็ถือว่าเดี๋ยวเราไปเช็ค zero ที่25 หลาเอาอีกที่หนึ่งนะครับวิธีเช็คปืนนะครับ หรือลมมันดึงมันก็เป็นไปได้ เพราะอย่างผมไม่โทษฝีมือตัวเองอยู่แล้วผมมาตรฐานดีฮะ <laughs> 12 นิ้วนะฮะ ไปที่เดิมครับ มันเข้าที่เดิมเลยนะผมเล็งเหมือนเดิมแสดงว่าศูนย์ปืนผมน่าจะเคลื่อนครับเพราะว่ามันมีกระแทกนิดนึง ตอนเอาเข้าออกรถนะครับ125หลาทำกลุ่มได้เบียดกันขนาดนั้นก็เฮ้ย150หลาเนี่ยกลุ่มเบียดกันขนาดนั้นก็ น่ากลัวนะฮะ กลุ่มเขาเลยแหละ3นัดนั่นน่ะ ยังไม่จบอีกเหรอ ให้ฟาดอีกใช่ไหม นี่ยังไม่เชื่ออีกเหรอว่า12นิ้วทำได้ปืนตลาดราคาถูกๆนะครับ CZ 455 ตกรุ่นนะฮะ ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ผมยิงฝาลมผมไม่ได้คิดถึงเรื่องลมอะไรเลยเนี่ย อีกนัดหนึ่งนะครับ กลุ่มเขาเลยอ่ะ กลุ่มเขาเลยพี่น้อง อันนี้คือ ถ้าจริงๆแล้วถ้าใครติดตามงานผมจริงๆในช่องอ่ะ จะรู้ว่าผมไม่ได้เป็นคนยิงช้าหรือประณีตอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราอยากสร้างมาตรฐาน ไว้ให้หน่อยว่าเผื่อใครสงสัยว่าเฮ้ย12 นิ้ว150 หลาพี่จะแม่นหรือเปล่า บางทีผมก็ ไม่อยากพูดว่า50 หลาปกติผมไม่ค่อยได้ยิงนะครับกลุ่ม50 หลาเนี่ยเพราะว่าผมนะไม่เอาไหนเลยเรื่องยิง50 หลานะครับแต่ว่า ด้วย ระยะ150 200 100เนี่ย100ถ้าอุปกรณ์ดีๆก็สู้เขาไม่ได้นะครับถ้าเอาตรงๆนะเพราะว่ากลุ่มมันยังคุมได้อยู่แต่ว่าถ้าเกินไปเนี่ย มันมีเรื่องดวงเรื่องโชคเรื่องประสบการณ์เรื่องอะไรด้วยนะครับอันนี้กระสุน แบบโคตรบ้านนะฮะแล้วก็ ปืน ราคาถูกก็ตัดกันกับลง กันเองนั่นแหละครับคราวก็ไม่ได้11 องศาด้วยนะถ้าไปดู ในรายละเอียดปืนที่ผมให้ดูจริงเดี๋ยวผมพาไปตรวจเป้านะครับแล้วก็เดี๋ยว ยังไงว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับไปเก็บของก่อน ถึงเป้าแล้วนะครับ สีแตกกระจายสวยงาม ข้างหลัง มีลม wind flag แต่นิดหน่อยครับไม่เท่าจังหวะที่ยิงนะครับ นี่คือพวกเศษตะกั่วต่างๆนานามา เอากลุ่มไหนก่อนดีนะครับ นี่มันออกขวาเดี๋ยวผมบอกก่อน ออกขวานิดหนึ่ง การที่มันออกขวาน่ะที่ผมพูดไปตะกี้เนาะ อาจจะเกี่ยวกับปืนกระแทกแล้วเคลื่อนแต่อย่าลืมเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าเรื่อง side shot มันจะรบกวนการยิงนะครับเดี๋ยวเราต้องไปเช็ค zero ถ้าเราเก็บข้อมูลหรือยิง zero ด้วยตาเปล่าให้ใช้ตาเปล่านะแต่เพียงแต่ว่า มันเป็นอุปกรณ์การถ่ายทำนะครับอยากให้เห็นไปด้วยนะครับแต่ว่ากลุ่ม อาจจะ shift หนีออกไปนะครับเหมือนอย่างที่เห็นอย่างนี้นะครับออกขวาแต่มันออกขวา แบบไหนอ่ะแบบ ไล่เลี่ยกันอันนี้กลุ่มแรกที่ยิงนะครับ มันก็โหดอยู่นะ เนี่ยครับ ไม่ถึง3นิ้วนะครับ2นิ้วครึ่งนะครับเห็นไหม2นิ้วครึ่ง นะฮะเอมตรงนี้แต่มันยกขึ้นมา ทั้งกลุ่มเลยนะ มาชุดที่2 1 2 3 4 1 2 3 4 5 5นัดนะครับ C to C แบบไม่เข้าข้างตัวเองครับ 2.5 inches นะครับ2นิ้วครึ่งนะฮะ ตัวนี้เหมือนกันนะครับที่ให้ยิงตัว หลังสุดก็ยังเกาะกลุ่ม1 2 3 4 5นะครับ2นิ้ว2นิ้วนะฮะ2นิ้วนี่คือ2นิ้วนี่คือ กลุ่ม ประมาณกุ๊กก้นขวด M100 หรือยิงขวดยาคูก็โดนนะครับ มันยังเขาเรียกอะไรอ่ะสำหรับผมนี่คือมันยัง ไว้ใจได้นะครับ สำหรับ small game hunting นะครับถ้า มันสามารถคุมให้อยู่ใน kill zone หรือว่า อะไรอ่ะ จุดที่แบบอย่างพวกยิงแจ็คหรือยิงกระต่ายป่านะครับ อย่างเมืองนอกเขายิงกันหรือ Prairie Dog เนี่ยก็ยังยิงได้อยู่นะครับ150หลาแล้วก็นี่มันเด่นไปโหดเลยนะครับ มันยังมีพลัง ที่มันแบกมากับหัว40เกรนเนี่ยเยอะอยู่นะครับ ก็ไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่ยังสงสัยว่า150หลา12นิ้ว ยิงได้เปล่านะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ยิงเอาสนุกสนานไม่ได้มีสาระอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยว ดูก่อนว่า จะขยับไป175ไหมนะครับอยากดูหรือเปล่าถ้าอยากดูก็บอกก็ได้หรือว่าจะให้ข้ามไป200เลยนะครับ ว่า200เคยยิงไว้แล้ว100เคยยิงไว้แล้วแต่เพียงแต่ว่า ผมเอามาเคาะสนิมตั้งแต่นั้นผมไม่ได้ยิงเลยนะครับระยะนั้นๆนะครับ โอเค ไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่ใช้.22 อยู่นะครับ CZ 45 12 นิ้ว วิลสัน และ Thangmoh ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับโอกาสหน้าสวัสดีครับ